สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหาลิมิตอีกแบบหนึ่งนะคะนักเรียนก็คือเป็นลิมิตของฟังก์ชันที่เขากำหนดเงื่อนไขมาให้หลายเงื่อนไขนะคะ ก็คือเขาจะให้ f(x) มาให้หลายกรณี อาจจะเป็น 2 หรือ 3 กรณี โดยขึ้นอยู่กับว่าค่า x ของเรานั้นมันมีค่าเข้าใกล้อะไร เราก็จะเลือก f(x) ตัวนั้นมาใช้นะคะ อันนี้คือมันไม่ยากมาก ดังนั้นครูจะขออธิบายตัวอย่างในนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดเลยนะคะนักเรียนดูข้อ 1 นะคะ เขาให้ f(x) เท่ากับ 1 เมื่อ x มีค่าไม่เท่ากับ 0 และก็ให้ f(x) ค่ะ มีค่าเท่ากับ 3 เมื่อ x มีค่าเท่ากับ 0 แล้วให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ 0 ค่ะ เราก็หาเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ เขาให้หา ลิมิตค่ะ ของอะไรคะ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า f(x) ของเราคืออะไร แปลว่าเราจะต้องไปเลือกจากเงื่อนไขที่เขาให้มานะคะ คำว่า x เข้าใกล้ 0 แปลว่า x เท่ากับ 0 ไหมคะ ถามก่อน ไม่เท่า ถูกไหมคะ คำว่า x เข้าใกล้ 0 ก็คือ ค่า เข้าใกล้เลข 0 มาก แต่ไม่ได้มีค่าเป็น 0 ดังนั้นเราก็ต้องมาเลือกเงื่อนไขที่ x ไม่เท่ากับ 0 x ไม่เท่ากับ 0 ดังนั้นอะไรคะ f(x) ของเราก็จะต้องใช้ เท่ากับ 1 ดังนั้นครูก็มาเปลี่ยน f(x) ของครูเป็น 1 ดังนั้นแปลว่าเราจะหาลิมิตของ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ลิมิตของค่าคงตัวก็มีค่าเท่ากับค่าคงตัว ดังนั้นข้อ 1 เราตอบ 1 นั่นเอง ง่ายไหม ง่ายมาก ต่อไปทีนี้มาดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ให้หาลิมิตของอะไรคะ f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ 4 ซึ่งเขาก็ให้มา 2 กรณีใช่ไหมคะว่า f(x) จะเท่ากับ x กำลัง2ลบ2เมื่อไหร่ เมื่อ x ไม่เท่ากับ 4 แล้วก็ให้มาว่า f(x) จะเท่ากับลบ x ลบ3เมื่อ x เท่ากับ 4 ข้อนี้เขากำหนดให้ x เข้าใกล้ 4 ซึ่งเข้าใกล้ก็แปลว่า x มันไม่ใช่ 4 เราก็จะมาเลือกกรณีที่ 1 ถูกไหมคะ กรณีที่ 1 ก็คือเลือก f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ2ครูก็แทนค่าเลยค่ะ ครูก็แทนค่า f(x) ด้วยลิมิตของ x กำลัง2ลบ2เมื่อ x เข้าใกล้ 4 ครูก็แทนค่าครูขยับมานิดนึงนะ ครูก็แทนค่าลงไปเป็น 4กำลัง2ลบ2ได้ค่าเป็น 16ลบ2ก็คือ 14 เสร็จเรียบร้อย อันนี้ง่าย ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อ ข้อ 3 เขาถามว่าอะไรคะ ลิมิตของอะไรคะ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ค่ะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ 2 ซึ่งมันก็มี 2 กรณีถูกไหมคะ ก็คือกรณีที่ 1 f(x) จะเท่ากับรากที่ 2 ของ x กำลัง2ลบ4เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ 2ซึ่งถามว่าคำว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ2เนี่ยแปลว่าเข้าใกล้ 2ไหมก็แปลว่าเข้าใกล้ถูกไหมคะเพราะมันมีคำว่ามากกว่า 2 ก็คือแปลว่าเข้าใกล้ 2 ทางขวา แปลว่าอันนี้ก็ใช้ได้ครูก็มาเปลี่ยน f(x) เป็นตัวนี้ก่อนค่ะ แต่ตัวนี้จะใช้กรณีที่เข้าใกล้ 2 ทางขวาถูกไหมคะครูก็จะได้ลิมิตของรากที่ 2 ของ x กำลัง2ลบ4เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ 2 ทางขวา คำว่า x ค่าเข้าใกล้ 2 ทางขวาถ้าติดรากนะคะนักเรียนต้องมาพิจารณาค่าสมบูรณ์ไม่ใช่ค่าสมบูรณ์ค่ะมาพิจารณาอะไรคะเส้นจำนวนค่ะ ก็คืออะไร ค่าที่เข้าใกล้ 2 ทางขวาก็คือตรงนี้ถูกไหม แปลว่ามันจะไม่ทำให้รากของเราเนี้ยติดลบทำไมจะต้องมาพิจารณาตรงนี้ด้วย เพราะตัวเลขที่อยู่ในรากเขาห้ามติดลบเด็ดขาดเฉพาะรากที่เป็นเลขคู่นะคะแต่ถ้ารากที่เป็นเลขคี่อย่างเช่นรากที่ 3 ติดลบหรือเป็นบวกไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรากที่เป็นเลขคู่รากที่ 2 รากที่ 4 อย่างเงี้ยค่ะนักเรียนจะต้องมาพิจารณาว่าคำว่าเข้าใกล้เนี่ยค่ะมันเข้าใกล้แล้วมันทำให้แทนค่าลงไปแล้วติดลบไหมถ้าไม่ติดลบเราแทนได้อะไรเราก็ตอบตัวนั้นเลยค่ะ เราก็จะได้อะไรคะ เราแทน 2 ลงไปก็จะได้2กำลัง2ลบ4ก็ตอบ 0 ค่ะ โอเคนะคะต่อไปกรณี ที่ x เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายบ้างค่ะ เข้าใกล้ 2 ทางซ้ายเราก็จะมาเลือกตัวนี้ถูกไหมคะก็คือเลือก f(x) เป็น 2x บวก1ส่วน2 2x บวก1ส่วน2ค่ะ เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ 2 ทางซ้าย ซึ่งคำตอบที่ได้มันจะเป็นอะไรคะ มันจะได้ออกมาเป็น 2คูณ2บวก1ส่วน2ใช่ไหมคะก็คือได้เท่าไหร่ ก็จะได้5ส่วน2ดังนั้นลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาค่าไม่เท่ากัน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าลิมิตของ f x ข้อนี้เมื่อ x เข้าใกล้2ก็คือหาค่าลิมิตไม่ได้นั่นเอง โอเคนะคะข้อ3ต่อไปค่ะครูขออนุญาต เลื่อนไปนะคะต่อไปข้ออะไรคะ ข้อ4ค่ะ ข้อ4เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ ข้อ4นะ เรามาดูข้อ4ต่อไปค่ะข้อ4ค่ะ ให้หาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ค่ะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ซึ่งมีทั้งซ้ายทั้งขวาดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเป็นทางขวาก็คือเป็นค่า x ที่มากกว่า3เราก็มาเลือกใช้ตัวนี้ค่ะเราก็จะได้ลิมิตของ x กำลัง2ลบ x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้3ทางขวาแทนค่าลงไปก็ได้3กำลัง2ลบ3ตอบ6ถูกไหมคะต่อไปค่ะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้3ทางซ้ายเข้าใกล้3ทางซ้ายก็แปลว่า x มีค่าน้อยกว่า3ก็คือเลือกใช้ตัวนี้ครูก็เปลี่ยน f(x) เป็น x กำลัง2ลบ9ส่วนด้วย x ลบ3ซึ่งแทนค่าลงไปแล้วมันจะทำให้ ลิมิตเนี่ยเป็น0ส่วน0ดังนั้นเราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบเป็น x ลบ3คูณกับ x บวก3ส่วนด้วย x ลบ3ก่อนถูกไหมคะ อันนี้ครูลืมเขียนนะ มันก็จะตัดทอนกันได้แทนค่าลงไปก็ตอบอะไรคะ ตอบ6ค่ะ เราจะเห็นว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเท่ากัน ดังนั้นสรุปได้ว่าลิมิตข้อนี้ค่ะ f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้3ตอบ6ค่ะ โอเคนะคะต่อไปค่ะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะข้อ5ข้อ5เรามาดูข้อ5นะคะ ข้อ5เนี่ยครูให้นักเรียน ทำเป็นการบ้านค่ะ ทำการบ้านมาส่งครูละกันนะคะ x เข้าใกล้ 1 ทีนี้เขาให้มา 3 กรณีเลย f(x) เราก็มาเลือกใช้ว่าเข้าใกล้ 1 มันใช้อันไหนได้บ้าง ก็คือเข้าใกล้ 1 มันมีเข้าใกล้ 1 ทางซ้ายกับทางขวา เราก็มาดูว่าเราจะใช้อันไหนแล้วค่าที่ได้มันเท่ากันไหมคะ ลองทำนะคะทำเสร็จแล้วส่งมาให้ครูทางไลน์เดี๋ยวครูจะเช็ค ชื่อนะคะว่าใครทำใครได้ดูคลิปแล้วทำแล้วห้ามลอกกันเด็ดขาดโอเคนะคะ เจอกัน คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ